ป่าทั้งป่า ยังคงเป็นไปตามวิถีแห่งป่า เสียงจิ้งหรีด ยังคงกรีดร้องระงมไพร สายลม ยังคงพัดกระทบต้นไม้ ใบไม้ ดังวิววิวเป็นปกติ ทุกอย่าง ดำเนินเป็นปกติสุข พรานสุขหมาไน คงคิดว่า ตนเองคงอ่อนเพลีย จากการหูแว่วไปเอง พลางเอนกายล้มตัวลงนอนอีกครั้ง ขณะหลับตาลง ได้เพียงครู่เดียวเท่านั้น ยังไม่ทันได้หลับสนิทดี พลางเสียงนั้น ก็ดังขึ้นมาอยู่ในโสตประสาทของพรานสุขอีกครั้ง มีหนำซ้ำเสียงที่ดังก้องนั้น ก็ยิ่งใกล้กว่าเดิม เหมือนเจ้าของเสียงนั้น ยังอยู่ข้างๆตัว แล้วส่งเสียงกรีดร้อง ป้องใส่ใบหูของพรานไพร ดังลั่นในแก้วหู ทำเอาพรานสุข สะดุ้งเฮือก โผตัวลุกขึ้นทันที มือข้างขวาโผไปจับอาวุธปืนแก๊ป ที่วางอยู่ข้างกาย ในใจนึกคิดว่า หยิบอะไรได้ทัน ก็เอาอย่างนั้นแหละ หยิบได้มีดพระ ก็เอามีดพระ หยิบได้อะไร ก็เอาไอ้นั่น ขวามับพอจับปืนได้ สติพลันแล่นกลับมาเรียกความรู้สึกกลับคืน จากประสาทสัมผัส จากมือที่ได้จับด้ามปืน ตนเองไม่ได้ฝันไป บ่นพึมพำกับตัวเอง แต่ ป่ายังคงเงียบกริบเหมือนเดิม เหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นเลย พานนึกในใจ พูดกับตัวเองว่า ผีป่ามันหลอกมันหลอนแน่ๆ แต่ในใจตนเอง ก็ยังคงนิ่งเงียบสงบ ข่มความกลัวเอาไว้ อย่าแสดงความกลัวให้ผีป่ามันรู้ ไม่งั้นจิตจะตกอยู่ในอำนาจของมัน และในใจ ยังคงคิดว่า ในป่าดิบแบบนี้ ไม่มี ที่ให้หลบหนี ยังไงก็ต้องสู้กัน พลางหยิบซองยาสูบขึ้นมา พันม้วนจุดข่มอารมณ์ สองสายตาสอดส่องระวังไปมา จนแน่ใจว่า มันไม่ปรากฏตัวมาให้เห็นแน่ จึงเอนกายข่มตาลงนอนอีกครั้ง ลองดูสิว่า ครั้งนี้ผีป่ามันจะมารูปแบบไหน ตั้งแต่เดินป่ามา ยังไม่เคยพบเคยเจอ คืนนี้มันช่างข่มตาลงยากซะจริงๆ กายอยากจะหลับ แต่ใจยังพะว้าพะวง แล้วครั้งต่อมา ผีป่ามันจะสำแดงฤทธิ์แบบไหนอีก เข้าป่ามาก็นาน ไม่เคยเจอแบบนี้เลย คุณคิดไปมาว่าพลอยเผลอหลับไปไม่รู้ตัว มารู้สึกตัวอีกที เหมือนความรู้สึกในห้วงแห่งความฝัน จะว่าเหมือนครึ่งหลับครึ่งตื่นก็ไม่ผิด มีความรู้สึกเหมือนกับว่า สายตาของใครก็ไม่รู้ มาจ้องมองดูเรา พันก็ต้องพลอยสะดุ้งตื่นอีกที ลืมตาขึ้นมาอีกครั้ง พอเสียงยอดไม้ กิ่งไม้ รู้สึกว่ามันสั่นไหวแรงผิดปกติ ใบไม้ปลิวลอยร่วงลงมากระทบตัว และก็รอบๆบริเวณ เสียงจิ้งหรีดพากันหยุดร้อง มีแต่ความเงียบสงัด พร้อมกับเสียงกิ่งไม้สั่นไหวเท่านั้น พรานสุขหมาไนยคิดว่าในป่านี้เปลี่ยนไป จึงเหลือบสายตาแงนมองขึ้นไปตามเหตุ และเพื่อมองหาที่มา อะไรกันที่มันทำให้กิ่งไม้ยอดไม้สั่นไหวแรงขนาดนี้ พลันสายตาก็สะดุดเข้ากับร่างร่างหนึ่ง พอจะมองให้เห็นเป็นลางๆ ตามความสว่างของดวงจันทร์ ร่างนั้นมันนิ่งสงบอยู่บนยอดไม้ สายตาจดจ้องมาอย่างพรานสุขที่กำลังนอนตัวแข็งด้วยความหวาดกลัว นึกต้องมนต์สะกด แต่สายตายังคงรับรู้ได้ หัวใจเต้นแรงสั่นละลิกละลิก ในโสตประสาทและจิตใต้สำนึก รับรู้ได้ว่าร่างที่เห็นนั้นคือผีป่านางไม้ พรานสุขเล่าให้ฟังว่าร่างนั้นเป็นผู้หญิงแน่นอน แกเรียกว่าผีป่านางไม้ ซึ่งพรานรุ่นก่อนๆเคยเล่าให้ฟังว่าไม่นึกว่าตนเองจะได้มาพบมาเจอ มีลักษณะรูปร่างผอมบาง แกบอกกับผมตามประสาชาวบ้านป่าว่าหุ่นดีเลยทีเดียว ใบหน้านั้นไม่ได้น่าเกลียดน่ากลัวเหมือนกับผีที่เราเข้าใจกันทั่วไป แกบอกว่าพอจะเห็นเขาหน้าลางๆ ท่ามกลางแสงเดือนสลัวสลัวพอกลุ่มเมฆฤดูฝนบดบังแสงเอาไว้ ใบหน้านั้นเรียว เล็ก คาดคะเนว่า อายุประมาณราว30กว่าๆผมสีดำเหยียดยาวสยาย ลงไปยันปลายเท้า หน้าตาการแต่งกาย เหมือนกับผู้หญิงชาวบ้าน ที่นุ่งผ้าถุงทั่วไป พรานสุขเล่าต่อว่า ผีป่านางไม้ เคลื่อนที่โดยการโผล่ไปโผล่มา จากกิ่งหนึ่ง ลอยไปนั่งอีกกิ่งหนึ่ง มันพยายามลอยต่ำลงมา ลักษณะเหมือนกับการพยายาม ที่จะโผล่เข้าไปหาตัวพรานสุขให้ได้ จังหวะ ที่ผีนางไม้ ลอยลงมา พรานสุขก็สังเกตเห็นว่า ผมของนางไม้ ยาวสยวย ยาดตรงสีขึ้นไปด้านบน ตามลักษณะการโผล่ไปโผล่มา ด้านกิ่งไม้ที่อยู่ล่างสุด ก็จะเคลื่อนไหวไปมา มาจะเข้ามาหาตัวพรานสุขที่กำลังนอนด้วยอาการตัวแข็ง ที่อยู่ในขณะนี้ จังหวะที่ผีนางไม้โผล่ลงมา นั่งอยู่บนกิ่งไม้ด้านล่างสุดเอง มันต้องมีอาการผงะ พร้อมกับเสียงกรีดร้องอันโหยหวน เยือกเย็น ลอยดีดตัวขึ้นสู่ด้านบน เหมือนกับผีนางไม้ มันเจออะไรเข้าสักอย่าง ที่มีพลังหรืออำนาจยิ่งใหญ่ สามารถทำให้มันเกรงกลัวได้ โผล่นั่งบนกิ่งไม้ที่เดิม พร้อมกับก้มลงมามองตัวพรานสุข มันจ้องมามองพรานป่าด้วยอาการและสายตาแห่งความเครียดแค้น และมันก็พยายามโผล่ตัวลงมาอีกครั้ง แต่ก็ต้องผงะตัว ลอยขึ้นไปพร้อมกับเสียงกรีดร้อง โหยหวนเยือกเย็น เช่นเดิม ผีป่านางไม้จะรู้ตัวว่า ตนเอง ไม่สามารถทำอะไรพรานป่าได้เลย มันจึงกรีดร้องเสียงแหลม โหยหวนสนั่นป่า พร้อมทั้งลอยหายวับไปกับความมืด เป็นจังหวะที่พรานสุขหมาใน ขยับเนื้อตัวได้พอดี เรียกสติของตนกลับคืนมาได้ครบถ้วน 100% ยังตัวสั่นอยู่ มือขวาคว้าหมับ จับอาวุธ ที่อยู่ประจำกายปืนแก๊ป แต่ก็ไร้ซึ่งวี่แววของผีนางไม้ที่มาเขย่าขวัญประสาท ของตนเมื่อสักครู่นี้ เงียบ ป่าเงียบเป็นปกติ ยอดไม้ไม่สั่นไหว จิ้งหรีดพากันร้องระงมพื้นป่า เสียงลมปะทะใบไม้ดังวิววิว เป็นปกติของยามนี้ ลุงสุขบอกผมว่าผีป่านางไม้ มันจะเอาเราทำผัว ตามคำเล่าลือของพรานป่า หรือคนตัดไม้ที่เล่าสืบต่อกันมา ผมจึงอดถามลุงสุขหมาไนไม่ได้ว่า ลุงมีอะไรดีหรือครับ ที่ผีป่านางไม้จึงไม่สามารถทำอะไรลุงได้ แกส่ายหน้าปฏิเสธ ผมจึงป้อนคำถามต่อ อ้าว แล้วลุงมีคาถา หรือเสกคาถาป้องกันเลยครับ แกส่ายหน้าปฏิเสธอีก ทำเอาผมงงงนและนึกในใจว่า เอ พรานสุข แกมีอะไรดี ผีป่านางไม้ถึงได้กลัวขนาดนั้น แดดอ่อนทอแสง ส่องขอบฟ้า รับอรุณของวันใหม่ เสียงไก่ป่าโกงคอขัน ขานรับกันเป็นทอดๆ ดังก้องกังวานทั่วป่า พรานสุขยังคงงุนงง ปนกับความหวาดกลัวกับเหตุการณ์ที่เพิ่งได้ผ่านพ้นไปในเมื่อคืน มือข้างหนึ่งคีบมวนยาสูบที่พันไปด้วยใบตองอ่อนตากแห้ง ในใจครุ่นคิดแล้วก็ทบทวนเรื่องผีป่านางไม้ที่เข้ามาหลอกหลอนตน แต่ก็ช่างเถอะ มันทำอะไรเราไม่ได้ พลางคิดปลอบประโลมด้วยใจตัวเองว่า ก่อนจะจัดการมื้อเช้าด้วยเสบียงแห้ง เนื้อเค็มที่ตาเตรียมมา ส่วนข้าวจัดการหาไม้ไผ่ดิบ ประเภทไม้ข้าวหลาม ปองใหญ่พอประมาณ1ปอง และเจาะรูสี่เหลี่ยม ข้างหลังปองนิดหน่อย กรอกข้าวสาร น้ำ พอท่วมข้าวประมาณครึ่งกระบอก อุดรูด้วยใบตองดิบ นำไปวางบนถ่านไฟ รอให้สุก แค่นี้ก็ได้ข้าวสวยที่หอมกรุ่น ด้วยกลิ่นข้าวหลาม อร่อยเหาะเลยเชียว หลังจากมื้อเช้า เอนกายพิงโคนไม้ใหญ่ พักผ่อนเอาแรงซะหน่อย ก่อนจะตัดเตรียมข้าวของ พร้อมออกล่าสัตว์ต่อ เดินลึกเข้าไปในป่าดงดิบ ลัดเลาะตามลำห้วยเล็กๆ ก่อนจะโผล่มาที่ป่าดงดิบที่ดูอึมครึม เพราะแสงแดดไม่สามารถสอดทะลุเข้ามาในพื้นดินได้ ไม่ต่างอะไรกับบรรยากาศยามเย็นใกล้ค่ำ เป็นป่าทึบที่เต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่และต้นมะม่วงป่า พลันสายตาก็เหลือบไปเห็น ฝูงเก้งตัวใหญ่ฝูงหนึ่ง ประมาณหกเจ็ดตัว ไก่ฟ้าหลังเทาสี่ห้าตัว หากินเคียงคู่กับฝูงเก้ง ฝูงเก้งกำลังก้มหน้าเก็บเล็มหญ้า บางตัวใช้ฟันเลาะเล็มกับเนื้อมะม่วงสุก ฝูงไก่ป่าหลังเทาพากันคุ้ยเขี่ยหญ้า ขุดคุ้ยดิน จิกกินแมลง หรือตัวหนอนอย่างสบายอารมณ์ พรานสุขเห็นเป้าหมายที่ตนเองร่อนแรมมาแล้ว เก้งใหญ่คือเป้าหมายในยามนี้ จึงจัดแจงปลดอาวุธมาบรรจุปืนแก๊ป พร้อมหมอบลงใต้พุ่มไม้อำพรางตัว ค่อยๆ คืบคลานเข้าไปหาเหยื่อ ในระยะการยิงที่พอจะยิงได้ มือซ้ายวางเป็นรูปตัววี พยุงลำกล้อง ตวัดพานท้ายเข้าร่องบ่า เมื่อมือขวาสอดเข้าโกงไก พร้อมยิง หลับตาซ้ายเล็งด้วยสายตาขวา จับเป้าหมายได้ ข้อนิ้วชี้ขวากำลังจะลั่นไก พลันทันใดนั้น ลูกมะม่วงป่าลอยมาจากทิศทางใดก็ไม่ทราบได้ ลุงสุขเล่าบอกผมว่า มะม่วงป่ามันลอยละลิ้วมาตกดังตุ๊บตับ ตุ๊บตับ ไม่รู้ว่าลอยมาจากทางไหน หล่นใกล้ๆ ฝูงเก้ง ฝูงไก่ป่าที่กำลังหากิน จนพากันเตลิดหนีเข้าป่าลึกไป มะม่วงป่าลอยมาจากหลายทิศทาง เหมือนมีใครเจตนาขวางไล่ฝูงสัตว์ ทำเอาสัตว์ตกใจหนีเตลิด ตัวแกเองก็ตกใจด้วย พลางลุกขึ้นสอดสายตา มองหาที่มาของมะม่วงป่า ไม่มีใคร ไม่มีคน ไม่มีใครอยู่แถวนั้นเลย มีแต่เสียงแปลกผิดปกติก็ไม่มี แปลกใจ งุนงงอยู่พักหนึ่ง พร้อมกับลดนกสับปืนลง ไม่รู้จะยิงอะไร ในใจคิดว่า ไม่ผีป่าก็นางไม้ตัวเมื่อคืนเป็นแน่ เพราะมันทำอะไรเราไม่ได้ คงจะผูกใจเจ็บ พยาบาท ตามมาแก้แค้น ด้วยการกลั่นแกล้ง ไล่สัตว์ป่าหนีไปหมด พรานสุข หมาไนยคิดได้ดังนั้น จึงเก็บข้าวของ จำยอมผีไม้ผีป่า ขืนดื้อดึงพยายามเข้าป่าไปล่าสัตว์อีก คงจะไม่ได้อะไรกลับมาเป็นแน่แท้ และเกรงว่าจะพบเจออะไรที่อาจเป็นอันตรายมากกว่านี้ จำต้องยอมกลับบ้านแต่มือเปล่า กลางวงสนทนานี้ ดีกรีแห่งความเมา ช่วยเสริมการเล่าของลุงสุขหมาไน ได้อย่างออกรสออกชาติ ปานมนต์มนต์ยาพันสูบ ที่พันห่อด้วยใบตองแห้งของแก พอจะช่วยให้ผม มองเห็นภาพในการเดินป่าของแกได้บ้าง พรานสุขหมาไน เดินป่าล่าสัตว์ โดยไม่มีเวทมนต์คาถาอะไร ไม่คล้องพระอะไร แกบอกสำทับว่า บรรดาพรานป่าจะไม่นิยมแขวนพระเข้าป่า เพราะเชื่อว่า พระเครื่อง มีคุณทางเมตตาหรือแคล้วคลาด หากแขวนพระเข้าป่า จะไม่เจอสัตว์ป่าเลย จะแคล้วคลาดไปหมด พรานป่าจึงไม่คล้องพระเข้าป่ากัน ถุงพลาสติกใส ข้างในบรรจุด้วย ยาสูบขี้ยู ใบตองอ่อนตากแห้ง เปลือกมะขามไว้บดผสมยาสูบ แต่สิ่งหนึ่งที่พรานสุข ใช้เป็นเครื่องราง พกติดตัวในป่า โดยเก็บไว้ในซองยาสูบของแกนั่นก็คือ เหรียญบาทพญาครุฑ พร้อมกับสอบถามว่า ใช้เป็นเครื่องรางได้อย่างไร การเข้าป่าและก็การพักค้างคืนในป่านั้น ลุงสุขบอกอีกว่า เต็มไปด้วยสิ่งลี้ลับ ตามคำเล่าขานของพรานป่าและก็คนตัดไม้ จากปากต่อปาก ของพรานและก็คนตัดไม้ เล่าขานสืบต่อกันว่า หากจะนอนในป่า ไม่ว่าบริเวณใดก็ตาม ให้ตรอกตาครุฑ โดยตอกด้านที่เป็นรอยของครุฑ ติดไว้เหนือบริเวณที่เราจะนอน ตอกเสร็จแล้ว ก็ เหรียญพกไว้เหมือนเดิม เช่นเดียวกับพรานสุข ในค่ำคืนแห่งการเผชิญหน้ากับผีป่านางไม้ พรานสุขเอง ได้ขุดเปลือกโคนไม้ใหญ่ ขูดให้เรียบ แล้วตอกตาครุฑ ประทับเอาไว้ เพื่อป้องกันสิ่งลี้ลับ พรานและก็คนตัดไม้บอก ก็จะได้ผลลัพธ์เป็นที่ปรากฏจากการเผชิญผีป่านางไม้ เหรียญบาทพญาครุฑ จึงเป็นเครื่องรางที่ผู้เดินป่าพรานไพร คนตัดไม้พกติดตัวเข้าป่า เพื่อป้องกันสิ่งลี้ลับ แค่เหรียญบาทตาครุฑเท่านั้น ไม่ต้องผ่านพิธีกรรมของการปลุกเสกแต่อย่างใด และนี่ก็คือเรื่องราวของ พรานสุขหมาไน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ